สวัสดีครับ กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ เช้านี้ก็ อยากจะมา ทักทาย FC นะครับ แล้วก็นำเอาเรื่องที่เป็นสาระสำคัญนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดถึง ธรรมะ นะที่สอนผู้คนนะครับ วันนี้ก็จะนำเอาเรื่องของความรัก นะครับสัก 3-4 ประการมาแบ่งปันนะครับ ความรัก ที่สอนผ่านทางไบเบิลนะครับ ทาง พระคริสตธรรมคัมภีร์ของชาวคริสเตียนนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะครับ ความรักนั้นก็ ต้องอดทนนานนะนี่เป็นประการแรกนะครับ เรื่องของความรักไม่มีใครไม่อยากจะได้ นะครับ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะปฏิเสธความรัก เพราะความรักนี้มันไม่ได้เป็นความรักแบบ หนุ่มสาวอย่างเดียว นะไม่ใช่หนุ่มสาวจีบกัน นะครับ แต่มันเป็นความรักที่ ซาบซึ้งกว่านั้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความรักของ คู่ ภรรยาสามีที่เขาแต่งงานกันนะส่วนใหญ่เราก็ จะแนะนำความรักตัวนี้นะสำคัญที่สุดเลย ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้เราเห็นคนหย่าร้างกัน มากพอสมควร นะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับเราไม่ทราบสาเหตุมันเพราะอะไร มันคงมีหลายปัจจัย มีหลายสาเหตุของมนุษย์นะครับ แต่ที่เราทราบก็คือว่า ถ้าทุกคนรัก กันแล้วก็มีความอดทน นานเนี่ย อันนี้คือสำคัญมากเลย คืออดทนในความรัก คือถ้าเราบอกว่าเรารักกัน เราอยากจะแต่งงานกัน เราอยากจะอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะต้องมี คุณสมบัติตัวนี้ในตัวของทั้งสองคน ก็คือความ อดทนนาน นะ ต้องอดทนเอาไว้นะ มีปัญหาอาจจะเกิดการทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน ก็ต้องมีคำนี้เอาไว้นะ ท่องเอาไว้ประจำก็คือต้องอดทน อดทน อดทน แล้วไม่ใช่อดทนธรรมดา ต้องอดทนนาน นาน นาน นะครับ มันจะนานเท่าไหร่ก็ต้องนาน และสุดท้ายความรัก นี้นะครับ ก็จะผ่านพ้นไปถ้าเราอดทนนาน นะครับ แล้วก็ ความรัก ประการที่สองนะครับบอกว่า หลังจากนั้นนะครับ ความรักนี้จะต้องไม่ อิจฉานะครับ ไม่มีคำว่าอิจฉา นะความรัก นะถ้าเรา อยู่ในความรักที่บริสุทธิ์นะครับ จะต้องเป็นความรักที่ไม่อิจฉา เราจะไม่อิจฉากัน มันจะไม่มีคำว่าอิจฉาในตัวตนของ คนที่บอกว่ารักกัน นะครับ ไม่อิจฉา ถ้าอิจฉากันวันไหน วันนั้นก็อาจจะเลิกลานะครับ หรือทะเลาะกันขึ้นมาได้อีก อาจจะอิจฉาว่าคุณ รวยกว่านะ ฉัน คุณหล่อกว่าฉัน คุณดีกว่าฉัน ก็เริ่มอิจฉากันนะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหา ความรักไม่อิจฉานะครับ ไม่มีคำนี้เลยนะ ความรักมันจะต้องมีคุณค่า จะไม่มีคำว่าอิจฉาริษยา นะครับ คู่รัก หรือใครก็ตามที่รักกันเป็นวงญาติพี่น้องนะครับ ไม่ใช่แต่คนคู่รักนะ ผมหมายถึงว่าพี่น้องอาจจะมี ในแต่ละครอบครัวจะมีพี่มีน้อง3คน4คน1คนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าครอบครัวถ้าลูกหลานอิจฉากันอะไรเกิดขึ้นครับ ก็จะมีความสูญเสีย นะครับ มีความพินาศ มี ความย่อยยับเกิดขึ้นในครอบครัวนั้นๆ ความแตกแยกไม่ใช่แตกแยกแบบคู่สามีภรรยา แต่ว่าเป็นการแตกแยกระหว่างพี่น้อง พี่น้องไม่พูดกัน พี่น้องไม่คุยกัน พี่น้องอิจฉากัน พี่น้อง ไม่มองหน้ากัน นี่คือปัญหานะครับที่เราเห็นมากเลยนะครับ ดังนั้นธรรมะข้อนี้จึงมาหนุนใจว่า นะความรักต้องอดทนนานนะ ความรักต้องไม่อิจฉากัน นะครับ อิจฉากันเมื่อไหร่นะความ วุ่นวายก็จะเกิดขึ้น นะครับ เพราะความอิจฉาอาจจะว่าคุณได้มากกว่าฉัน คุณได้น้อยกว่าฉัน นะคุณดีกว่าฉัน ครอบครัวคุณอย่างโน้นอย่างนี้ นี่คือความอิจฉามันเริ่มจะเกิดขึ้น นี่ก็ต้องฝากเอาไว้นะครับกับ คนที่ได้ชื่อว่ารักกัน นะครับ รักกันคนในครอบครัวด้วยนะ ความรักที่ผมนำมาวันนี้นะ ไม่ได้หมายถึงแต่ความรักของ คนที่แต่งงานกันใหม่เท่านั้นนะ อยากจะบอกว่าเป็นความรักของคนในครอบครัวด้วย แม้แต่ความรักตัวเองก็ต้องอดทนนาน บางทีเราไม่รักตัวเองเนี่ยมันลำบากนะครับ บางคนเจ็บป่วยไม่ไปหาหมอนั่นแสดงว่าคุณไม่รักตัวเอง นะ คุณไม่ได้อดทนกับความรักนะ เรา จะต้องรักษาความรักอันนี้เอาไว้โดยไม่อิจฉานะครับ อีกประการ ที่3เนี่ยนะครับสำคัญมากน่าจะเป็นประการสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่อยากจะฝากเอาไว้ ความรัก บอกว่า ไม่อวดตัวนะ ไม่อวดตัว เอาสองอย่างไม่อวดตัวและไม่หยิ่งผยอง เอาสองคำติดต่อกันเลย นะคนเราถ้าอวดตัวแล้วก็ความหยิ่งผยองจะเกิดขึ้น ดังนั้นก็ ฝากเอาไว้นะครับความรักที่ดีมันจะต้องไม่มีการอวดตัวถ้าเราไปอวดตัววันไหน คนที่อยู่ด้วยกันแต่งงานกันก็อยู่ไม่ได้นานครับเพราะว่าการอวดตัวนะอาจจะไปอวด ญาติพี่น้องอวดใครก็ตามนะอวดไปอวดมามันก็จะเป็นเหตุให้แตกแยกได้นะ อาจจะ การอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องมีความทนุถนอมนะครับ เห็นอกเห็นใจไม่อวดตัวไม่หยิ่งนะ คือการอวดตัวกับหยิ่งเนี่ยมันคู่กันนะ วันไหน อวดตัววันนั้นความหยิ่งก็ตามมานะครับดังนั้น นี่แหละคือความรักที่น่าสนใจนะครับผมก็ได้นำออกมาจากไบเบิลนะครับมาแนะนำมาบอก กับทุกชีวิตทุกคนที่อยากจะมีความรักแบบนี้นะครับเป็นความรักที่เขียนเอาไว้ในธรรมะนะ ในคัมภีร์ไบเบิลนี้นะครับ ก็ เป็นคำสอนที่ดีมากนะครับแล้วก็เป็นคำสอนที่คิดว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ ปฏิบัตินะคนที่ปฏิบัติได้เช่นความรัก นั่นก็อดทนนานเนี่ยถ้าใคร ก็แล้วแต่ที่อดทนได้คนนั้นก็จะได้พบสันติสุขและใครก็ตามที่ มีความรักอันนี้มีความรักแล้วไม่อิจฉาก็โอเคครับก็จะอยู่กันไปได้นานนะครับแล้วก็ไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองนี่คือสิ่งที่จำเป็นต่อจิตวิญญาณหรือว่าต่อคนในครอบครัวหรือต่อตัวเองนะครับฉะนั้น วันนี้ก็เลยอยากจะมา แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ FC นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ